พามาชมบรรยากาศที่บ้านนะคะ ตอนเช้าค่ะ น้ำค้างเยอะมากเลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็ บรรยากาศดีสดใสนะคะ พามาชมลูกมะขามนะคะ มีต้นมะม่วงด้วย เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะคะ มะพร้าวออกแล้วนะคะ นู่นค่ะ ลูกมะพร้าวนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นพริกนะคะ น้องเริ่มเหี่ยวแล้ว